ที่ห้องประชุมสภาอบจ.สุพรรณบุรี นายบุญชูจันทร์สุวรรณ นายกอบจ.สุพรรณบุรี และนายกสมาคมอบจ.แห่งประเทศไทย พร้อมนายสำริดด้วงสโหนรองเลขาธิการสมาคมสันนิบาตเทศบาล นายกเทศมนตรีเทศบาลไทรน้อยนนทบุรีแห่งประเทศไทย และผู้ช่วยศาสตราจารย์พิเศษดร.วีรศักดิ์ฮัดดา นายกสมาคมอบต.แห่งประเทศไทย ร่วมกันแถลงข่าวจัดงาน OTOP ของดี4ภาคครั้งที่ 1 ซึ่งจะจัดขึ้นในวันที่ 27-29 มีนาคม 2566 ณ อุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรี โดยในงานจะพบกับมหกรรมช็อปชิมชมผลิตภัณฑ์ขึ้นชื่อในแต่ละภาคพร้อมชมการแข่งขันมวยไทยจาก3สามัคคีมวยไทยโดยได้รับความสนใจจากสื่อมวลชนเข้าร่วมการแถลงข่าวเป็นจำนวนมากนายบุญชูจันทร์สุวรรณนายกสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยกล่าวว่าทางสมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยเตรียมจัดมหัศจรรย์สุดยอดของดี4ภาคนำของดีของฝากที่ขึ้นชื่อมารวบรวมไว้ในงาน OTOP ของดี4ภาคครั้งที่ 1 ภายใต้แนวคิดช็อปผลิตภัณฑ์นวัตกรรมที่อบจ.บรรจงเลือกสรรมาให้ช็อปแบบไม่ยั้งชิมอาหารและเครื่องดื่มเลิศรสและบรรยากาศ food truck แบบชิคๆชมหลากหลายการแสดงตื่นตาตรึงใจในลานกิจกรรมและเชียร์มันไปกับ3สามัคคีมวยไทยแบบติดขอบเวทีสำหรับสินค้าที่นำมาจัดจำหน่ายรวมทั้งสิ้นกว่า 60 บูธจัดเต็มทั้งอาหารขึ้นชื่อของท้องถิ่นของใช้เพื่อสุขภาพของแต่งบ้านงานฝีมือแฟชั่นสินค้านวัตกรรมและสินค้าพื้นบ้านที่ถ่ายทอดภูมิปัญญาของชุมชนออกสู่ตลาดจริงทั้งในรูปแบบ on ground สำหรับผู้ที่มาเดินช็อปในงานหรือในรูปแบบออนไลน์ผ่านการไลฟ์สดโดยอินฟลูเอนเซอร์ตอบโจทย์ลูกค้าและสร้างรายได้แบบครอบคลุมทุกมิติในส่วนของศึก 3สามัคคีมวยไทยเป็นการจับมือระหว่าง 3 องค์กรได้แก่สมาคมองค์การบริหารส่วนจังหวัดแห่งประเทศไทยสมาคมสันนิบาตเทศบาลแห่งประเทศไทยและสมาคมองค์การ
ให้การสนับสนุนและก็ผู้ที่สนใจ นะครับที่ ได้มา ฟัง เรา แถลงข่าวแล้วก็พูดแล้วก็ขอให้ ทุกท่านมีความสุขครับ
เรียกกล่าวแล้วว่า
บริหารส่วนตำบลแห่งประเทศไทยที่เตรียมพบสุดยอดมวยไทยปะทะต่างชาตินำโดยเพชรสายฟ้าสจ.วิจิตร 8ริ้วพบกับเออร์เนสโตอาโตพร้อมด้วยมวยรอบน็อกเอาท์
ยังไง นะครับทั้งสาม สมาคมเราเหนียวแน่น นะครับ สมาคมไปไหนไปกันไปไหนไปกัน นะครับวันพรุ่งนี้ก็จะมีการแถลงข่าวอีกนะเกี่ยวกับเรื่อง
four man tournament ในวันพุธที่ 19 มีนาคมนี้ณบริเวณด้านหน้าอุทยานมังกรสวรรค์จังหวัดสุพรรณบุรีเวลา 20:30 น.เป็นต้นไปถ่ายทอดสดทางช่อง JKN 18 จึงอยากขอเชิญชวนนักท่องเที่ยวเข้ามาเที่ยวชมงานหาซื้อของดีของดังจากทุกภาคและชมมวยไทยกันที่จังหวัดสุพรรณบุรี
ให้ชมกันอย่างเต็มตา มันสนุกแล้วก็สำหรับวันนี้ที่เราเชิญนักมวยมานะคะมีด้วยกัน2รุ่นค่ะค่ะ ของเราท่านผู้บริหารของเรานะคะจะให้สัมภาษณ์กับทางช่องสื่อต่างๆสักครู่หนึ่งนะคะเนื่องจากวันนี้ท่านแห่งประเทศไทยนะคะและตัวแทนจากสมาคมสันนิบาตแห่งประเทศไทยด้วย
เอาจริงนะ หนึ่งสอง โอ้เอาใหม่ไหมเอาไหม
อีกที่ อนุญาตให้สวนนะครับ
เฮ้ยอย่านะไม่เอานะ
ก็มองหน้า
เอาโอ้โห